โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโก อีโคคอส ในเครือชีวากรุ๊ป ชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดสไตล์ปราสาทอังกฤษ ชีวาเวลเนสเพชรมาลี เมืองแห่งสุขภาวะดีท่ามกลางธรรมชาติเขาใหญ่ ชีวาพูลวิลล่าเขาใหญ่ บ้านในฝันของคนรักสุขภาพ
ครับจริงๆแล้วปราสาทอังกฤษหรือ กระท่อม cottage English cottage นะครับเล็กๆเขาไม่ใหญ่ครับเขาเป็นเล็กๆ แล้วก็เป็น human scale ครับคือเป็นสเกลของมนุษย์ปกตินะครับไม่เหมือนปราสาทในอิตาลีหรือในฝรั่งเศส ซึ่งแสดงความอลังการนะครับแต่ปราสาทอังกฤษนี่เล็กๆครับแล้วก็ humble อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับนี่คือพวก prop นะครับ อ่านี่ฮะ อันนี้ก็มาไกลครับ <laughs> มากันตั้งแต่มาจากอเบอร์ดีนเนี่ยนะครับโล่นะครับ สิ่งตรงนี้เนี่ยเกิดจากการที่ผมได้สะสม prop นะครับที่ผมว่า อาคารของ The Castle เราใช้เวลาประมาณปีครึ่งนะครับในการทำไมเราใช้ถึงเวลาถึงปีครึ่งก็เพราะสะสม prop พวกนี้ครับนี่ฮะ อีกก็สวยเป็นรูป <laughs> สุนัขน่ารักมากเลยนะครับรูปเขียนต่างๆนะครับ ก็ ทุกอย่างเนี่ยเก็บอดีต nostalgia นะครับในขณะเดียวกันตอนเดินเราเดินขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นภาพของโครงการ The Castle อย่างเต็มรูปนะครับตอนนี้กำลังสร้างตึกหลังนี้อยู่นะครับ ที่เรียบๆเรียกก็คือ The Shiva Sanctuary นะครับ แล้วก็บรรยากาศเมื่อเสร็จแล้วสวน landscape นะครับสิ่งตรงนี้ เป็น commitment นะครับ commitment คือ สัญญาใจว่าเราจะสร้างให้ได้อย่างนี้ครับ จากชั้นนี้ก็ขึ้นชั้นสองครับเดี๋ยวผมจะพาแฟนๆไปเยี่ยมชม ชั้นสามนะครับของ ร้านกาแฟที่ The Castle ครับสวยมากเลยนะครับตามเลยครับ ครับบริเวณทางเข้าของ The Castle ครับ เป็นอาคาร หกชั้น นะครับ มีชั้นดาดฟ้าชั้นที่ห้าและชั้นชั้นที่หกตอนนี้ผมเพิ่งอยู่ชั้นที่สามนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเริ่มทำการตกแต่งแล้วนะครับ อีกสองอาทิตย์ไปดูใหม่ว่ากำลังอะไรนะครับนี่ก็เริ่มเตรียมเรื่องภาพต่างๆที่จะวางไว้นะเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับให้เข้าสู่บรรยากาศ country นะครับ ข้างนอกนี่ วิวพันล้านนะครับ ผมหลงเลยครับผมพอขึ้นมาชั้นนี้ผมหลงรักที่นี่เลยลมแรงมากเลยครับเนี่ยลมดีมากเลยนะครับเห็นวิวเห็นเขาใหญ่เห็นเขาใหญ่เที่ยงนะครับเห็น อำเภอปากช่องนะครับเห็นลำตะคองนะครับพระอาทิตย์จะตกดินตรงฝั่งขวามือผมเนี่ยนะครับแล้วขึ้นจากฝั่งซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรง สะพานนะครับ เชื่อมระหว่างอาคารสองหลังเนี่ยเป็นที่ที่สวยที่สุดนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็จะเห็นการก่อสร้างอาคารที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับ Seeing is believing หลายคนไม่เชื่อว่า เราสามารถสร้างอาคาร สี่ห้า ชั้นเนี่ยโครงสร้างเสร็จไปใน สองสาม เดือนนะครับ ก็นี่นะครับมาดูได้ <laughs> เราทำมาเยอะแล้วนะครับ ก็เร็วๆนี้ The Castle ก็ได้เป็นของขวัญ อีกชิ้นหนึ่งที่ผมให้กับเขาใหญ่นะครับ ชีวากรุ๊ปทำงานมาเยอะครับ เราต้องการฝากชื่อไว้ว่า เราสามารถทำคอนโด ราคาหนึ่งล้าน หกแสนเก้าหมื่นบาทครับ เหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟังดูไม่จริงใช่ไหมครับ ก็ไม่พิสูจน์กันนะครับ ตอนเช้าๆก็จะมาตั้งทานกาแฟตรงนี้ครับ รับ แสงอาทิตย์อ่อนๆยามเช้า ตอนเย็นก็นั่งตรงนี้ครับ ดูให้ตกดินนะครับ มีดนตรี กวีศิลปะครับ มีห้องสมุดนะครับ มีฟิตเนส มีสระว่ายน้ำนะครับ ทุกอย่างที่ ชีวิตต้องการนะครับ แบบพอเพียงนะครับ ภายใน ราคาที่ จับต้องได้นะครับ ที่นี่ไม่ต้องใช้แอร์นะครับ โอโซนอันดับเจ็ดของโลก อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ย เกือบครึ่งกิโลครับ สี่ร้อยกว่าเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นที่นี่ปัญหาน้ำท่วมเป็นไปไม่ได้นะครับ ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นไปไม่ได้นะครับ ก็หวังว่า เราจะหนี นะฮะ หนี โอ้โห ลม ลมดีมากเลย หนีความสับสนวุ่นวายของชีวิตนะครับ หนี pollution จาก พี เอ็ม สองจุดห้า จากจากจากเมืองหลวงเมืองใหญ่นะครับ หนี ความเครียดนะครับ มาฟื้นฟูสุขภาพที่นี่ครับ ก็ตอนนี้ The Castle จากที่ผมนั่งสเก็ตเงียบๆเมื่อปีครึ่งที่แล้ว ตอนนี้ผมตื่นเต้นมากเลย ตอนนี้ผมอยู่ชั้นที่สามนะครับ ชั้นที่สี่กำลังจะเสร็จแล้ว แล้วชั้นที่ห้านะครับ ถ้าเดินไปนี้ก็จะเป็นส่วน ระเบียงครับ สวยมากครับ
โอ้
นะครับ หมายถึงว่า
อืม
อาจจะเป็นถ้า one bedroom ก็คือ ห้องนี้กับ ห้องนี้ครับ one bedroom นะครับ เข้ามาก็จะมีการสิ่งความสะอาดครบถ้วนนะฮะ มี ที่เตรียมอาหารนะครับ ตู้เย็น ไมโครเวฟต่างๆนี่นะครับ แล้วก็
อืม
ห้อง living room ห้องนี้ พิเศษคือเป็นห้อง connecting room สามห้อง นะห้องหนึ่งประมาณ ยี่สิบสี่ ตารางเมตร นะครับสามห้องก็ประมาณ เจ็ดสิบสอง ตารางเมตรนะครับ
อืม
แล้วห้องนี้ก็สามารถที่จะเจาะทะลุไปนี้ได้
เจ็ดสิบสองตาราง
นะฮะ ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้ครับ ถ้าถ้าเราไม่ชอบก็ปิด นะครับ นะห้องนี้ก็เป็นห้องนอนที่ออกแบบพิเศษคือ จะรวบรวมเป็น super king size ก็ได้ หรือจะแยกเป็นเตียงเดี่ยวสองเตียงก็ได้นะครับมี
อืมแบบนี้ดีครับ
มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันนะครับ ห้องนี้ก็ เป็นที่ กระจกทำให้ห้องดูกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ข้างใน
ไซส์ขนาดนี้ถ้าเป็นกรุงเทพก็มีเจ็ดแปดล้านนะครับ
ใช่ แต่ว่าที่ The Castle ราคาเริ่มต้นที่ห้องละ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
<laughs>
Amazing ว่ะ ห้องที่โจเห็นเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อ Castle เลยนะ เพราะ Castle เป็นโครงการพิเศษนะครับ ถ้าโจดูรายละเอียดแต่ฝ้าเพดานเนี่ยก็มีการหลบซ่อนไฟเห็นไหม
อ๋อ อือฮึอืมใช่ใช่ครับ
เนี่ย เขาจะเขาจะไม่ชนเลยนะ อันที่สองอย่างผนังเนี่ยฮะ มีการเดินเดินเส้นสายไฟทำให้มันดูเซ็กซี่ดู มีชีวิตชีวามากขึ้น
ครับ
นี่ห้องน้ำเนี่ยผมภูมิใจเสนอมากเลย
<laughs> อืม
กว้างมหาศาล
อืม
โจเดินเข้าห้องน้ำนี้ทะลุอีกห้องได้นะครับ
อืม
เขาจะแยกส่วนเปียกส่วนห้องเลยเข้าไปดูดิฮะ
ขออนุญาตนะครับ
เชิญเลยครับ นี่เราเราเข้ามาข้างในนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นบานเลื่อนทั้งหมด เพราะว่า เราคิดเผื่อคนที่ไปอยู่เนี่ยเมื่อเขาหกสิบ เจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยบานเปิดไม่
อืมอืม
work แล้ว
ครับ
นะบานเลื่อนนี่เขาบานเลื่อนเขาใช้สามารถใช้ใช้ศอกรันได้
อ่าใช่ครับ
นะครับนี่คือ universal design ห้องนี้ก็ ยาวไปถึงห้องนู้นนะลองลองเดินเชิญนะ
ครับ
เคยเจอที่อาบน้ำขนาดขนาดนี้ไหมเนี่ย
โอ้โหใส่จะใส่อ่างทีหลังยังได้เลย
เนี่ยปิดนะบานเลื่อนเนี่ย
เออ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะกว่าจะคิดได้เนี่ย
ก็ล็อกได้เลยนะ
ก็มาปุ๊บนะฮะส่วนนี้ก็เป็นส่วนทำธุระหนัก เห็นไหมถ้าถ้าเกิดคุณทำธุระหนักคุณใช้เวลาคุณก็ปิดห้องนี้
อืม เข้าได้พร้อมกันสองคน
ไม่ต้องยุ่งกับใครเห็นไหมฮะแล้วก็ออกมาห้องนี้ได้
อืม
ผู้ชมครับเป็นไงครับ interior ของ The Castle เอ่อเราใช้เวลาหลายเดือนนะครับในการออกแบบแล้วก็ ทำ mock up room ขึ้นมาครับแต่เป็น mock up room เสมือนจริงนะครับเท่าของจริงเลย สามารถเข้าไป ใช้ชีวิตจริงๆอาบน้ำแต่งตัว นะทานอาหารได้จริงๆนะครับผมชอบมากเลย ผมชอบคำพูดอยู่คำหนึ่ง ตอนที่ผมทำงานให้กับมูลที่ชัยพัฒนานะครับตอนสมัยที่ยังรับราชการอยู่นะครับที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับคณะสถาปัตย์เนี่ย คำพูด ที่เรานิยมใช้กันชอบพูดกันคือ empiricalist แปลว่าความจริงเชิงประจักษ์นะครับ เราเชื่อเรื่องการลงมือทำจริง แล้วเข้าไปอยู่ในของจริงแล้วก็รู้สึกจริงๆครับ ก็ แนวทางของการตกแต่งภายในของ The Castle เนี่ย ท่านผู้ชมเอาไปใช้ครับได้เป็นประโยชน์นะครับเอาไปใช้ตกแต่งบ้านก็ได้นะครับเอาไปดูว่าเราทำยังไงนะครับก็เป็นคอนโดมิเนียม ขนาดห้อง ยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะครับ และมีการ เจาะทะลุกัน สาม ห้องนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันแห่งความสุขครับ ผมได้พาแฟนๆมาเยี่ยมชมความคืบหน้าของ The Castle นะครับและมาเยี่ยมชมการตกแต่งภายในด้วยนะครับ ก็ นาทีทองครับ จากราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย ลดเป็น หนึ่งล้านบาทนะครับเหลือ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ ลองแวะมาดูครับ ครับวันนี้ก็ลาท่านครับสวัสดีครับ สุดยอดครับ